คือกระดูกแข็งไอ้กระดูกแข็งกับกระดูกอ่อน ซึ่งกระดูกอ่อนเนี่ยถ้าหนูผ่ามันจะเป็นรูปตัว C เขาเรียก C cartilage C cartilage ซึ่ง C cartilage ตัวเนี้ยถ้าภาษาไทยก็คือกระดูกอ่อนรูปเกือกม้า รู้จักเกือกม้าไหมเคยเห็นตีนเกือกม้าไหมอ่า มันจะเป็นอย่างเงี้ยอ่าคราวนี้เนี่ย ตำแหน่งตำแหน่งเนี้ยคืออะไรส่วนที่ต่อกับท่อลมเนี่ย
เฮ้ย
Epiglottis ใช่มันคือ epiglottis กล่องเสียงอันนี้คือ glottis และตำแหน่งทั้งหมดคือ larynx หรือกล่องเสียง โอเคไหมแล้วถ้าหนูผ่าครึ่งอะหนูจะเห็น vocal cord อยู่ซ้ายกับขวา vocal cord คืออะไร ใครเดาดิเดาเดา vocal cord ถูกต้องก็คือเส้นเสียง เส้นเสียงสองฝั่ง ไม่แปลกใจว่าสอบตกน้อยห้องนี้อ่ะ คราวนี้พอไล่ไปนะครับตอนนี้คือทาเกียหลอดลมใช่ไหมคราวนี้หลอดลมพอหนูไปถึงสุดอะมันจะต้องแยกข้างถูกไหมลูกคราวนี้เนี่ย พอมันแยกข้างหนูดูนะดูลักษณะภายนอกหนูจะเห็นว่าปอดซ้ายกับปอดขวาไม่เท่ากันเห็นไหม อันไหนซ้ายไหนขวาดูเอง อ่าไม่รู้คราวนี้นะเธอดูนะแล้วเธอก็ต้องนับ lobe อันนี้มีกี่ lobe lobe ในที่นี้คือพูรู้จักพูไหมเหมือนพูเหมือนพูทุเรียนอ่ะเนี่ยพูหนึ่งพูหนึ่งอ่ะเดี๋ยวลองไปนับดูนะหนึ่งอ่ะคราวนี้หนูดู
ตรงกลางนั้นนับไหมอ่ะ
นับหมดแล้วนะนี่อยู่ฝั่งไหนเธอก็ดูแล้วมันต่อจากฝั่งไหนอ่ะคราวนี้หนูดูนะท่อลมใช่ไหมพอท่อลมไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวหนูต้องผ่าตัดกลางท่อลมนะอันนี้คือดูข้างนอกก่อนแล้วหนูก็ผ่าตัดกลางท่อลมพอผ่าตัดไปถึงปุ๊บมันจะเจอทางแยกสองอันไอ้ที่แยกออกไปสองอันอ่ะคือคันเอ่อขั้วปอดเราเรียกว่า bronchi หรือ bronchus แล้วแต่เราพระโถมคราวนี้เนี่ยพอเข้าพอแยกออกไปปุ๊บมันจะเจอ bronchiole หรือแขนงขั้วปอดถูกไหมแล้วพอแขนงขั้วปอดเสร็จปุ๊บหนูจะไปเจอถุงลมอยู่บริเวณนี้หมดเลยไอ้พวกเนี้ยที่เดี๋ยวลองปั๊มดูว่าถุงลมอยู่ตรงไหนบ้างพอมันไปถึงคอแล้วมันก็จะมีพวกท่อพวก capillary เส้นเลือดอะไรเงี้ยลองดูข้างนอกให้หมดก่อนแล้วก็ผ่าแล้วก็พอผ่าไปถึงนั้นแล้วถอดสอดท่อเข้าไปปุ๊บลองปั๊มดูว่าจับอย่างเงี้ยจับให้แน่นเพราะว่าเมื่อเพื่อไม่ให้อากาศผ่านเข้าออกใช่ไหมแล้วหนูก็ลองปั๊มดูปั๊ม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 ดูว่ามันเข้าเวลาหายใจเวลาอากาศเข้าก็เหมือนกับการหายใจเข้าเวลาเราปล่อยมันก็เหมือนกับการหายใจออกพอเสร็จทั้งหมดแล้วให้หนูลอกเนื้อปอดออกทั้งหมดให้เหลือแต่แขนง
โดยวิธีการทดลอง สอดสายยางไปทางหลอดลมด้านใดด้านหนึ่งของปอด เมื่อสูบลมเข้าปอด ด้านนั้นจะขยายขึ้น และอีกด้านจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆค่ะ